นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระธรรม ด้วยอำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ด้วยอำนาจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ด้วยอำนาจแห่งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ดวงศีลดวงธรรม ศีลทานภาวนาวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี อธิษฐานบารมี ด้วยอำนาจแห่งพระธาตุรัตนมณี รุกขเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทั้งหลายทุกๆพระองค์ องค์ผู้ที่ปกปักรักษาในพระสารีริกธาตุ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อัฐิของพระอานนท์ ซึ่งเป็นพระพุทธอุปัฏฐากอิทธาตุของพระอรหันต์ทั้งร้อยแปดพระองค์ ของพระอาจารย์เจจิในภาคอีสานทั้งสิบเก้าจังหวัด ในพระธาตุแห่งนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์โปรดจงร่วมอนุโมทนาสาธุการสาธุบุญในการมายกผ้าไตรจีวร เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าหรือพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ในสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุรัตนมณี ในวัดบ้านดอนตูมแห่งนี้ที่นี่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านบรรพบุรุษผู้ที่ร่วงรับเจ้ากรรมนายเวร สัมมาอาชีพปัจจัยสี่ที่ประกอบธรรม ในทุกวันนี้พร้อมด้วยสายบุญทิพย์วิมานสวรรค์ทั้งชายและหญิง ทุกครอบครัวทุกจังหวัดจงร่วมอนุโมทนาสาธุบุญสาธุการกับบุญที่ลูกด้วยเทอญ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ลูกจะทำการนำผ้าไตรจีวรนำไปยกบุญให้กับเราองค์พญานาคราชเจ็ดเศียรในวัดบ้านท่างามสว่างแสนจันทร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคราชทั้งสี่ตระกูลทุกพระองค์ ทั้งนาคีนาคาเหล่าบริวารนาคราชท่านทั้งหลาย ทุกชนชั้นวิมานภูมิพิภพแห่งเมืองบาดาล ทั้งหลายจงร่วมอนุโมทนาสาธุบุญสาธุการ บุญที่ข้าพเจ้าได้มายกผ้าไตรจีวรนี้ ยกถวายนอบน้อมแด่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ คุณบิดามารดาทุกภพทุกชาติ ทั้งภพภูมิมนุษย์นี้ จงมีสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงอายุยืนยาว ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองในสัมมาอาชีพทุกทุกด้าน บุญเปิดดวงเปิดบารมีเปิด ลูกหลานมาขอร่วมอนุโมทนาสาธุการสาธุบุญกับองค์พระบารมี พระธาตุรัตนมณี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อัฐิธาตุพระอานนท์ซึ่งเป็นพระพุทธอุปถาก อัฐิธาตุของอรหันต์ทั้งร้อยแปดพระองค์ อัฐิของพระ พระอาจารย์ต่างๆ ในภาคอีสานทั้ง สิบเก้า จังหวัดที่รวมอยู่ใน บรมสารีริกธาตุในสถานที่วัดบ้านดอนตูมที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า สาธุ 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 อนุโมทามิ ลูกหลานขอตัดเวรตัดกรรมในภพชาติมนุษย์นี้ด้วยเทอญ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข พร้อมด้วยครอบครัวกัลยาณมิตรทั้งหลาย สายบุญทั้งหลาย จงเจริญรุ่งเรือง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เทพเทวดาปกปักรักษาเปิดทางให้ลูกหลานจงพ้นจนหมดหนี้ทันตาทันทีด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ